ค่ะมาถอนต้นกล้าอ่าผักกาดกวางตุ้งเนาะ ผักกาดที่มียอดมีดอกนะ จะเอาไปแปะไปปลูกที่อื่น มันมันหนาพี่น้องนี่มันหนา มันหนาไป ถ้าบ่ถอนออกมันบ่ใหญ่เด้ ต้องถอนออก จัดระเบียบให้ต้นกล้า จะได้โต เดี๋ยวเอาไปปลูก คะน้ากันนี่ก็สิถอนออกคือกันพี่น้อง ถอนออกไปปลูก อันนี้น่าจะเป็นคะน้าฮ่องกงหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวถอนออกก่อน เอาไปปลูกที่ใหม่ ค่ะ ให้เบิ่งหลังจากถอนออกเนาะ ถอนต้นกล้าออกนะ จัดระยะให้เขา อันนี้เป็นกระถางคะน้านะ เดี๋ยวประมาณสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะโตเห็นได้ชัด อันนี้ก็ กวางตุ้ง หรือผักกาดดอกเนาะ ช่อดอกนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยประมาณสักสี่ห้ามื้อเข้ามาใส่ปุ๋ย ก็คงจะเป็นปุ๋ยขี้งัวนะพี่น้องนี่ ปุ๋ยขี้งัวถุงนี้ ใส่ขี้งัวก็ได้พี่น้อง ถ้าอยากให้งามเร็วก็ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดหรือฮอร์โมนก็ได้นี่นี่อันนี้ปุ๋ย จะเป็นสีดำ เดี๋ยวประมาณสักอาทิตย์มาเบิ่งอีกทีเนาะ นี่ต้นกล้านี่ก็จะมาปักปักปลูกเนาะปลูกแถวนี้ เอาเอาคะน้ามาปลูกกัน เพราะว่าปลูก อ่าผักชีลาวแล้วมันบ่ขึ้น ก็เอามาลง เดี๋ยวจะเน็บเน็บจุดละสองต้นกล้าพี่น้อง สองต้นกล้าไปโดด บ่มีพื้นที่ ถ้าจะปลูกข้างนอกมันบ่ใหญ่พี่น้อง ต้องคุมอุโมงค์ให้เขาดีๆ เดี๋ยวก็จะรดน้ำ แปะลงไปเลย อันนี้ก็จะใส่นี่ ผักชีลาวบ่ค่อยงอก ก็จะแปะลงไป ประมาณนี้ ติดง่ายอยู่ดอก อากาศบ่ร้อน ค่ะอันนี้ก็กวางตุ้งเนาะสิเอามาแปะใส่นี่ หยอดเมล็ดลงดินแต่ว่าบ่งอกพี่น้อง สิเอามาซ่อม จะเอาลงจุดละสองต้นกล้า กดลงไป ผักกาดมันมันติดง่ายพี่น้อง ติดง่ายๆผักกาดคะน้า แต่ว่าง่ายที่สุดก็คือผักกาด นี่ ลงไป เมื่อกี้หดน้ำให้ชุ่ม แต่เราก็มาปลูก เดี๋ยวก็จะหดน้ำอีกรอบ รอบหนึ่ง กดลงไป กดตรงหากเด้อ จะไปกดตรงนี้เด้อ มันหัก ต้องกดเน้นลงไป ลงไปประมาณสัก เส้นหนึ่งอะเนาะ ขอมือ อันนี้ค่ะ นี่กดลง แบบนี้ ก็แปลกนะหยอดเมล็ดลงดินบ่บ่งอก แต่เพาะในกระถางปลูกในกระถางงอกดี ซึ่งมันก็เป็นเมล็ดพันธุ์ซองเดียวกันพี่น้อง อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้น อากาศมันยังร้อนก็บ่แน่ใจนะ แต่ในกระถาง มันก็อาจจะดีกว่าหรือเปล่าหรือเป็นที่ดินก็บ่แน่ใจ เพราะว่าบางที่ดิน เฮาหดน้ำมันแน่น เมล็ดพันธุ์ก็บ่งอกแต่ว่าในกระถางน่ะมันเป็นดินของร้านค้า ยังเป็นดินใหม่ นี่ ก็สิปลูกลงไป หยัดลงไปเลย ประมาณนี้แหละเดี๋ยวสิเฮ็ดให้แล้วพี่น้อง ซ่อมให้แล้ว บางคนอาจจะงงว่าเป็นหยังจังปลูกจุดละสองต้นกล้า ปลูกต้นกล้าเดียวก็ได้พี่น้อง ต้นกล้าเดียวก็ดูแลง่ายต้นมันก็จะอวบอันนี้บ่เน้นบ่เน้นใส่ใหญ่ แล้วอีกอย่างพื้นที่บ่มีเรื่องของเรื่อง ถ้าพื้นที่มีก็สิปลูกจุดละหนึ่งต้นกล้าต้นกล้า แล้วก็เผื่อมันตายบางที่ อ่าหนอนเนินมากินจังซี่ ก็ได้ปลูกเผื่อ ถ้ามันเบียดกันหลายก็เวลามัน มันติดแล้วก็มาแยกออกก็ได้ ก็สิเอาลงสองสามไปก่อนบาง แล้วแต่ต้นกล้า ถ้าแข็งแรงแล้วเฮาเบิ่งแล้วเออมันเบียดกันก็ถอนทิ้งได้ เอาดินกบรากนิดนึง มันจะได้โตเร็วแล้วก็ความสมบูรณ์มันจะดีกว่า ถ้ารากมันลอยเนาะมันก็บ่ดี ค่ะมื้อนี้มาส่องต้นกล้าที่แปรไปคราวที่แล้วเนาะ มันรู้สึกว่าจะแนบกับพลาสติก งัดขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวมันจะร้อนถ่าย งัดขึ้น เดี๋ยวมันก็ติด ผักกาดยิ่งแบบสดชื่นเลยแหละ เดี๋ยวจะให้น้ำอีกรอบ ต้องต้องขยันให้น้ำช่วงนี้ เอาขึ้น คล้ายๆว่ามันเอ็นลงมาเนาะเมื่อวานนี่ มันจะเหี่ยวอยู่ดอก เพราะว่าเราดึงถอนมาบ่แม่นต้นกล้าพอ นี่ บ่ให้มันติดกับพลาสติก เพราะว่ากลางวันมันสิร้อนมื้อนี้ช่วงเช้าสิบสี่องศา กลางเว็นก็น่าจะอุ่นขึ้น เอาออก เดี๋ยวก็ให้น้ำ ติดง่ายอยู่ดอก ประเภทผักกาดคะน้า สภาพมันนี่ งามอยู่